ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานั่งจตุสจาสภงรสังเยปิวิสุนราสภา ตันหังการาทโยพุตาาอัตถวีสตนายกาสเพปฏิทิตาไม่หังมัตเเกเตมุนิสาลาสีเซปติทโตไม่หังพุทโธธัมโทวีโรชนีสังโฆปติทโตไม่หังอุรสภคุณาเกโรหัตเเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจทธขิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสโปจมหานามุภาสุงวมโสโซตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวัปปังคารนิสินโนสิริสัมบโนโซพิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสโปเทโรมะเฮสีจิทวาทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากรโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวลีเทราปัญจิเมชาตานราเตติรกามะเซซาสีติมหาเทระวิชิตาชินาซาวกาเอเตสีติมหเทระชิตวันโตชินรสซาชรันตาเีตเตเชนังมังเอเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชักคังปัชโตอาสิว่าเมอังคุริมาละกังคันทะโมระปริตันจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเซชะทนังอาสีเซซาปาการสันติตาชินานาวราสังยุตตาสตปาการละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภิราชตุปัตถวาอาเซซาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมศกิจเจนะสธา,าสัมพุทธปัญเเลชินาปัญชรัมชมหิวิหารันตังมหิตาเรสาทาเปลเลนตุมังสพเพเตมหาปุริาสาสภาอิเจวัมันโตสุขุโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถวโธรรมานุภาเว นาชิตาริสังโคสังคานุภาเวนาชิตันตารโยสัทธมานุภาวะปริโตจารามิชินปัญชาเรติ พาหงสาสหสมาพิณิมิตาสาวุทันตามครีเมคารังอุทิตโครสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวาวุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามพิโยชิตาสภรติงโครัมปนารวกรมกมกมตทยาขังขันติสุธันตวิธินาชิตวาวุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริ ขเชวรังอติมัตภูตังทาวคิจักกมเสนีวสุธารุนันตังเมตตามพุเสกวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีอุคิตาขคมาติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทีพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกตถมุทลังอิวัคพินียาจินจายโท ตวัเจนางชนกายมัดเจสันเตนโสมาวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีสัจจังวิหายมติสัจกวาทะเกตองวาทาพิโรปิตมานังอติอันตภูตังปัญญาปทีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีนันโทปนันทภูชังมิภูทางมหิตทิงปุตเตนเทระพุชเกนะธมะปยันโตอิทุ ประเทสวิถีนาชิตาวามุนินโธตันเตชะสาภาวัตุเตชยมังคลานิทุคาหะทิติพุชเกนะสุทตะหัดทั้งพราม,มังวิสุทธิชุติวิสุทธิชุติมิธิภักาภิธานังญาณคเทนวิถินาชิตาวามุนินโธตันเตชะสาภาวัตุเตชยมังคลานิ เอตาปิทุพุทธชยมังคละอัตคขาโยวาจโนทินทิเนสารเตมตันทีหิตวานาเนกวิมิธานิจุปัตวานิโมคังสุคังอธิคมัยยานโรสปัญโยมหาการุโกนาโถหิตายสภปานินางปูเรตวาบารมีสัพาปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนสาจวัชเชนโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาม ภูเลสปายานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิปโปคะเลอภิเสเกสพพุทานะอัคขปัตโตบโมตติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุททิตังสุขโนสุโมโหโทจะสุยิทังพระมจาริสุปัากินังกายกรรมังวาจกรรมังปทากินัง ปทาขีนางมโนกรรม,มังปณิทีเตปทาขีนาปทาขีนานิกัตตะวานลรพันตัาเทปาทาขีเนะวัตุสัพพมังขลังหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสะทโสธทีพระวันตุเต ภาวตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสะทาโสธีพระวันตุเตภาวตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพภสังฆานุภาเวนะสะทาโสธีพระวันตุเต